สวัสดีบรรยากาศยามเที่ยงพี่น้อง คลิปนี้ก็มีเมนูเนาะ คือเก่า เฮ็ดอยากเฮ็ดกินอยู่นาคือเก่าพี่น้อง เก็บผักเก็บหญ้าอยู่เถียงก็เก่าเถียงมาเซอเนาะ สวนน้อยๆ พี่น้อง แต่ว่าก็มีปลูกพอได้เก็บ พอได้ดูแลพี่น้อง หน้าฝนช่วงนี้ เฮ็ดนาไปนำ ดูแลผักไปนำพี่น้อง ดูแลสวนไปนำไหม พริกใบเหลืองล้นมาเลย หึมน้ำไหล บักถั่วเฮาก็ติดดอกแล้วพี่น้อง ถั่วเฮาติดดอกแล้ว จักหน่อยก็ได้เก็บแล้ว คราวเดียวถ้าติดดอกนี่ก็คือได้เก็บเลย นี่คราวเดียวหน้าฝนแบบนี้พี่น้อง บ่ต้องรดน้ำ นี่แหละบรรยากาศอยู่นาเฮาก็ได้ ต้มไส้หมูพี่น้อง ต้มไส้หมูกินเที่ยง คลิปนี้ก็บ่ยาวดอกพี่น้อง เฮ็ดอยากเฮ็ดกินอยู่เที่ยงพี่น้อง กับบรรยากาศดีๆ พี่น้อง สระเฮาก็น้ำหลาย เฮ็ดอยากเฮ็ดกินอยู่เที่ยงคือเก่าพี่น้อง ช่วงนี้ก็ช่วงทากาก่อนพี่น้อง จั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ดำนา ช่วงนี้ยังรออยู่เนาะ รอกาจักหน่อยก่อนพี่น้อง รอกา รอน้ำ รอฝนนำพี่น้อง ไปเบิ่งต้มซี้นเครื่องในหมู ไส้หมูพี่น้อง
อันหมอนอนไม่ละเป้นะ คือจะไปเมื่อยบ่ขายเนาะ มันบ่หายากหากินที่ช่างมือ
แซ่บ
ใครอยู่มันบ่พอมันโตเนาะ บัดยามกินมันก็มากินนำหลังหมู่บ่ นอนอยู่หั่นแหล้วเนาะ มันไปหยังมาตอนมันไป มันไปหยังมัน มาตอนมันไป มันไปหยัง อืม โอ้ พอมันคือบอกเอามันไปอยู่นำ หมอผู้นี้เป็นเมียตั้งหากบอก
โอ้
นี่วิขยุ่มได้หัวช้าง ผู้มั่ง
แกงเขียดด้วย
เขากินได้กูกินด้วยแกงเขียดนะ
อืม
กูกินด้วย บ่ได้ยากซุ่มกัน หลานมาเลี้ยงก็บ่เป็น โอ้ย